สวัสดีค่ะพบกับช่องหนุงหนิง KJ Channel นะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมากินอาหารเมืองเหนือเจ้านะจ๊ะ อันนี้ก็คือเป็นข้าวซอยนะคะ เป็นข้าวซอยเนื้อนะคะ ก็จะมีเนื้อตุ๋นแบบนี้ แล้วก็เส้นบะหมี่แบบแบนสีเหลืองนะคะ มีลวกแบบนี้นะคะ แล้วก็มีแบบทอดกรอบโรยไว้ด้านบนนะคะ ก็น่ากิน น้ำกะทิมันก็จะเป็นพริกแกง ผัดกับกะทินะคะ ก็จะนัวๆหน่อยไม่เผ็ดนะคะ ซึ่งก็จะมีเครื่องเคียงเยอะมากๆเลยนะคะ
นี่จ้ะ
เราก็สาวเส้นกันโซ้ยไปเลยนะคะ ถ้าหากว่าร้อนก็เป่าสักนิดนึงนะคะ นี่ขอซูมนิดนึง ก็จะเป็นเส้นบะหมี่เหลืองๆแบบนี้นะคะ ก็จะมีพริกขั่วแห้งนะคะ แล้วก็มีผักกาดดอง หอมแดง มะนาวนะคะ แล้วก็มีอันนี้ด้วย สเต๊ะนะคะ สั่งมาแล้วก็ต่อไปเป็นน้ำเงี้ยวนะคะ เพื่อนๆ น้ำเงี้ยวก็จะน้ำเข้มข้นเลยนะคะ ถ้าหากว่าใครชอบกิน ต้องมาจัดกันนะคะ นี่ก็หิวเหมือนกันแล้วนะคะ นี่เส้นขนมจีนเน้นๆนะคะ อันนี้เหตุผลที่เขาเรียกว่าน้ำเงี้ยวนะคะ เพราะส่วนผสมของน้ำเงี้ยวจะมีดอกเงี้ยวด้วยนะคะ ต้นเงี้ยวที่มีดอกและต้นมันจะมีหนามเยอะมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วเขาก็จะใส่ไม่ว่าจะเป็น น้ำเงี้ยวเนื้อตุ๋นก็ได้ น้ำเงี้ยวตีนไก่ หรือน้ำเงี้ยวไก่ข้อไก่ ได้หมดเลยนะคะ สามารถทำกันได้ แต่นิยมทำเป็น น้ำเงี้ยว หมูซะส่วนใหญ่นะคะ แต่ก็ใส่ได้ทุกอย่าง ถ้าทำเองก็อยากจะใส่อะไรก็ใส่นะคะ ส่วนร้านนี้นะคะก็จะคือมีผักสดนะคะ ก็คือถั่วงอกและกะหล่ำซอยนะคะ เขาก็ซอยยิกเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ บุฟเฟ่ด้วย พวกผักพวกเครื่องแหนมต่างๆนะคะ เราก็สามารถที่จะใส่ไปได้ และใครที่จะอยากได้ความเปรี้ยวก็ใส่มะนาวลงไปนะคะ แล้วก็มี พวกผักกาดดองนะคะ ให้ทานแหนมไปด้วยนะคะเพื่อนๆ ซึ่งหนิงนะคะก็เป็นคนที่ชอบกินผักนะคะ ก็จัดไปฟูๆกันเลยนะคะ พร้อมกับเครื่องเคียงต่างๆ บีบมะนาวไปอีกสักชิ้นหนึ่ง ก็จะนัวๆหน่อยนะคะ รสชาติก็จะ เผ็ด เค็ม เปรี้ยวนะคะเพื่อนๆ จะไม่หวานนะคะ คือไปกินหลายที่แล้วคือน้ำเงี้ยวหวานนี่คือไม่ใช่นะคะ อย่าคิดว่าคนเหนือทุกคนจะกินหวานนะคะ อาหารเหนือดั้งเดิมไม่หวานนะคะเพื่อนๆ มีแค่บางเมนูเท่านั้นที่หวานนะคะ แต่มีน้อยมากเลย แต่ส่วนใหญ่ไม่นะคะ ก็เค็มเผ็ด รสชาติจะอยู่ประมาณนี้ ไปกินข้าวก่อนนะ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย